กินน้ำไหม
ขอโอ้ยยอมใจอ่อนเลยค่ะแม่แม่ อ้อนกินน้ำ กัดน้ำลูกหนาว นั่นกัดกินเองอยากยัดใส่ปากเอง
เดี๋ยว
ดูดูดูกัดไป
เลยมันเลย เออ เออเออเออ เออ ลุกไม่ขึ้นเอาลุก
ดูพี่รุ่งค่ะแม่แม่ ดูพี่รุ่ง ดูพี่รุ่ง อุ้ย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  น้องดวงน้องดวงขอแม่กินมั่งแม่หนูด้วย เดี๋ยวก่อนให้แม่ก่อนลูก ให้แม่ก่อนให้แม่ดื่มน้ำก่อน ว้าย ปัดใหญ่เลย
กินไหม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 กินน้ำไหมกินน้ำไหมกินไหม กินไหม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  กินไหม
อุ้ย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 
กินไหมกินไหมกินไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กินไหม กินไหม กินไหมกินไหม กินน้ำไหมกินน้ำไหม
ขอโอ้ยยอมใจอ่อนเลยค่ะแม่แม่ อ้อนกินน้ำ
เนี่ย
อากาศหนาวลูกหนาว นั่นกัดกินเองอยากยัดใส่ปากเอง
เดี๋ยว
ดูดูดูกัดไป
เลยมันเลย
นั่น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 
เนี่ย
โอ้ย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 
เออ
โอ้ย
กินไหมน้ำอ่ะ
เล่นเรา
เออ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  เออ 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 ลุกไม่ขึ้นลุกไม่ขึ้นลุกไม่ขึ้น พี่รุ่ง พี่รุ่งทำอะไร
พี่รุ่งให้กำลังใจพี่รุ่งให้กำลังใจ เอาน้ำอีกไหมน้องดวง ให้พี่รุ่งบ้าง
พี่รุ่งอาบน้ำไหม
ดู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  พี่รุ่งบอกว่าไม่เอากลัวน้ำพี่รุ่งหนาวถอยเลย แต่น้องดวงอยากเล่นน้ำค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ บีบใหญ่เลย โอ้ยหัวทิ่มเลย โอ้ยโอ้ย โอ้
เออ อยากเล่นบ่
โอ้ยโอ้ยดึงแล้วพอ
ไม่เอาไม่เอา
พอแล้วพอแล้วลูกแค่นี้ พอแล้วพอแล้วไม่เอาลูกพอแล้ว โอ้ยโอ้ยน้องดวง บีบใหญ่เลย อุ้ยอุ้ย อ้า อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยกลิ้งใหญ่เลยน้องดวง อุ้ย อย่างน้อยยังตกมันไม่หยุดเลย โอ้ อุ้ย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  แน่โดนขาหลังไม่สั่นละ ดูพี่รุ่งค่ะแม่ ดูพี่รุ่ง ดูพี่รุ่ง น้องดวงโอ้ยโอ้ยโอ้ยหูทิพย์ละโอ้ย แหมแม่แก้ว ชุบแป้งจนจำไม่ได้เลยนะน้องดวง วันนี้ชุบแป้งแต่เช้าเลยค่ะแม่ <laughs>